สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะคะพบกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะวันนี้วันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน 2563 นะคะถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของไตรมาส 2 อีก 2 วันเท่านั้นเองสำหรับเดือนมิถุนายนเดี๋ยวเดือนหน้ากรกฎาคมเนี่ยก็จะเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 แล้วแล้วก็จะเป็นเดือนที่อาจจะมีวันหยุดค่อนข้างเยอะด้วยนะคะว่าด้วยเรื่องของบรรยากาศการลงทุนค่ะบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกดูเหมือนว่าจะเผชิญกับความผันผวนนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ถือว่ามีหลากหลายเหตุการณ์ซึ่งก็มีประเด็นที่จับตาดูกันก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดระลอกที่ 2 ของโควิด -19 แล้วก็รวมไปถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสำหรับประเทศต่างๆด้วยซึ่งแน่นอนนะคะว่า 2 ประเด็นนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่กดดันตลาดหุ้นอยู่อย่างดาวโจนส์เองก็เมื่อคืนวันศุกร์ก็ถือว่าปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ SET Index หรือว่าตลาดหุ้นไทยเปิดทำการเรียบร้อยแล้วนะคะติดลบลงมาประมาณเกือบ7 จุดค่ะคุณผู้ชมล่าสุด 1,323 จุด 1,322 จุดนะคะก็ถือว่า แกว่งตัวอยู่ประมาณนี้ติดลบราวๆ6จนถึง 8 จุดในช่วงเปิดทำการตอนแรกนี้ซึ่งก็ถือว่าทิศทางของบ้านเราก็สอดคล้องกับตลาดหุ้นในต่างประเทศนะคะเอเชียเช้านี้เปิดมาก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แต่ละที่ก็ติดลบเฉลี่ยสักประมาณ 1%ส่วนถ้าดูจากหุ้นในช่วงเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวดูวอกันเลยค่ะถือว่าหุ้นบวกก็มีค่ะหุ้นลบก็มีวันนี้หุ้นที่ปรับตัวลงก็จะมีกลุ่มพลังงานนะคะถ้าดูแบบไวๆนะตอนนี้ที่เป็น most active value ปตท.สผ.ติดลบมาประมาณ 2.4% ค่ะแล้วก็หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์วันนี้ยังลงอยู่นะคะในขณะที่ตัวที่บวกเนี่ยก็ถือว่ากระจายไปมีทั้งศรีตรังมีทั้ง RS แล้วก็รวมไปถึง CBG หรือว่า Gulf Energy ด้วยส่วนประเด็นหรือว่าปัจจัยนะคะก่อนจะไปคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะสิ่งที่กดดันตลาดหุ้นโลกตลาดหุ้นสหรัฐนะคะยังคงเป็นเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ตอนนี้ในสหรัฐนี่ถือว่ารุนแรงมากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า จำนวนผู้ติดเชื้อในหลายๆรัฐเนี่ยเร่งตัวขึ้นอย่างรุนแรงก็เลยไปดันทำให้ยอดรวมทั่วโลกเนี่ยถ้าดูเฉพาะผู้ติดเชื้อตอนนี้ทะลุ 10 ล้านรายเข้าไปแล้วนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เกิน 500,000 รายเข้าไปแล้วสหรัฐกลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกมันก็เลยเป็นความกังวลว่าพอสถานการณ์เกิดขึ้นแบบนี้จะทำให้เกิดการจำกัดการเดินทางความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจจะเกิดการล็อกดาวน์จะเกิดการปิดเมืองอีกหรือเปล่านี่ก็เป็นสิ่งที่ตลาดเขากังวลกันหากยังควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไม่ได้นะคะ ซึ่งมันก็เลยส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนด้วย ตลาดหุ้นก็เจอแรงเทขายทำกำไร เพราะว่าโควิด -19 ก็ส่งผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจ ทีนี้พอเศรษฐกิจได้รับผลกระทบ ก็ส่งผลต่อทั้งตลาดเงินตลาดทุนนะคะ นี่ก็คือสาเหตุหลักๆถัดมาค่ะก็มีความกังวลเรื่องข้อตกลงทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเรื่องนี้ก็วนกลับมาอีกรอบหนึ่งว่ามันอาจจะเกิดความไม่แน่นอนขึ้นอีกครั้งหรือเปล่า เพราะว่ามีการรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะคะเขาบอกว่าข้อตกลงการค้าเฟสแรกระหว่างสหรัฐกับจีนอาจจะเผชิญกับความเสี่ยงมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเจ้าหน้าที่จีนเนี่ยอยู่ดีๆก็ออกมาเตือนบอกว่าการที่สหรัฐเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการดำเนินงานของจีนในฮ่องกงในไต้หวัน อาจจะทำให้จีนเนี่ยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่จะซื้อสินค้าเกษตรของสหรัฐก็ได้นะ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่จีนเตือนแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตลาดก็ตีความว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะไหวหรือเปล่านะคะก็เลยเจอแรงเทขายทำกำไรดาวโจนส์ก็ติดลบไป700กว่าจุดนะคะส่งผลทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์ไม่ค่อยสดใสค่ะปิดร่วงไป 3.31% S&P 500 ก็ไม่ค่อยดี NASDAQ เองก็ติดลบไปเกือบๆ 2% เหมือนกันนะคะนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับต่างประเทศ ส่วนปัจจัยในบ้านเราค่ะวันนี้นะคะก็คงต้องลุ้นกันสำหรับการทำ Window Dressing นะคะนักวิเคราะห์หลายท่านก็หยิบยกเอาประเด็นนี้มาส่งผลต่อการลงทุนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องของโครงการกู้เงิน ภายใต้พรก.กู้เงิน 4 แสนล้านบาทก็เป็นโครงการที่ต้องการอยากจะ ช่วยกระตุ้นนะคะแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งรอบแรกค่ะมีโครงการที่ผ่านจำนวน 213 โครงการนะคะก็มีเม็ดเงินประมาณหนึ่งคาดการณ์ว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ 8 กรกฎาคม ถ้าครม.เคาะว่าผ่านเม็ดเงินจำนวนนี้นะคะก็จะถูกกระตุ้นเข้ามาใส่เข้ามาในเศรษฐกิจทันทีนะคะก็ลุ้นกันว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยกระเตื้องขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเหมือนกันกระทรวงพาณิชย์นะคะก็เตรียมเจรจากับผู้ประกอบการค่ะไปลุยธุรกิจออนไลน์นะคะบุกตลาดสหรัฐก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มด้านการทำการค้าการขายระหว่างประเทศที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันแล้วนะคะว่าวันนี้ประเมินสถานการณ์การลงทุนอย่างไรแล้วก็มีคำแนะนำมีหุ้นเด็ดอะไรมาฝากแฟนๆรายการกันบ้างติดตามช่วงนี้กันเลยกับหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะหุ้นเด็ดรอบวันเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณภาดลวรรณรัตน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.หยวนต้านะคะอยู่ในสายแล้วคุณภาดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ตลาดหุ้นสหรัฐยุโรปเอเชียไม่สดใสเลยบ้านเราเปิดมาวันนี้ก็ลงเช่นเดียวกันประเมินสถานการณ์ภาพรวมยังไงคะ
ครับตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยทางหยวนต้าเราประเมินว่าน่าจะแกว่งตัวในลักษณะ sideway to sideway down นะครับแน่นอนว่าการปรับตัวลงของตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยจะเป็นแรงกดดันในระยะสั้นสำหรับตลาดหุ้นไทยด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ล่าสุดเนี่ยแต่ระดับ 10 ล้านคนแล้วทั่วโลกนะครับแล้วก็1ใน
ค่ะ
4 ของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็อยู่ในประเทศสหรัฐนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยขาดปัจจัยบวกใหม่นะครับแล้วก็เดินหน้าเข้าสู่ช่วงของการรายงานงบแล้วก็จะทำให้หุ้นโดยรวมเนี่ยน่าจะมีการแกว่งตัวลงมาก่อนครับ
บ้านเราตอนนี้เนี่ยตอนนี้ 1,315 จุดไปแล้วก็ติดลบประมาณเกือบๆ15 จุดประเมินกรอบการเคลื่อนไหวไว้เท่าไหร่คะ
ครับกรอบการเคลื่อนไหววันนี้ทางหยวนต้าเราประเมินแนวรับอยู่แถวๆนี้แหละครับ 1,310 จุดถึง 1,315 จุดนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,320 ถึง 1,325 จุดครับ
ค่ะแสดงว่าเราก็จะเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่แบบนี้รอปัจจัยใหม่ๆแล้วคำแนะนำหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนที่แนะนำนักลงทุนช่วงนี้แนะนำยังไงดีคะ
ครับคำแนะนำช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากเดือนหน้าเข้าสู่ช่วงของการรายงานผลประกอบการไตรมาส 2นะครับเราเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยรวมทั้งตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยน่าจะมีความผันผวนที่สูงขึ้นผิดปกตินะครับกับเดือนมิถุนายนกับเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนให้พักเงินในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลในระดับสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากกลุ่มแบงก์เนี่ยไม่สามารถจ่ายเงินปันผลงวดครึ่งปีได้นะครับหลังจากแบงก์ชาติมีการขอร้องมานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ นะครับที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่และจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องคือตัวของ Land and House นะครับเราคาดการเงินปันผลครึ่งปีแรกในหุ้นละ20 สตางค์นะครับ Dividend Yield 2.5% นะครับแล้วก็ปี 63 ทั้งปีเนี่ยเราคาดการเงินปันผลหุ้นละ50 สตางค์ถึง60 สตางค์ให้ Dividend Yield ประมาณ 7% เพราะฉะนั้นพักเงินไว้ที่ Land and House เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในช่วงนี้ครับ
ซึ่งวันนี้ราคาเขา 7.55 บาท คือถ้าจะซื้อเพื่อเงินปันผลเนี่ยจังหวะนี้ก็ถือว่าโอเคเลยไหมคะ
ผมคิดว่าเป็นบริเวณสะสมได้นะครับแนวรับของ Land and House เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.45 บาทถึง 7.50 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเคลื่อนไหวเข้าใกล้แนวรับแล้วสำหรับตัว Land and House ครับ
โอเคได้ค่ะคุณพาดลวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นคำแนะนำจากคุณพาดลวรรณรัตน์นะคะทวนกันอีกรอบหนึ่งว่ากันด้วยภาพของตลาดก่อนค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ถ้าจะให้คำนิยามสั้นๆนะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือขาดปัจจัยใหม่ๆที่เป็นปัจจัยบวกเข้ามาส่งผลต่อการลงทุนทางหยวนต้าประเมินว่าตลาดจะแกว่งตัวในลักษณะ sideway to sideway down นะคะอย่างตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเปิดรายการมาตลาดติดลบประมาณ7จุดตอนนี้ติดลบ14จุดนะคะแถวบริเวณ 1,310 จุดหยวนต้าบอกว่านั่นเป็นแนวรับที่ก็ถือว่าน่าสนใจประมาณนึงนะคะแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่แบบนี้ลักษณะคำแนะนำด้านการลงทุนตอนนี้อาจจะต้องพักเงินในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลเพราะอย่างน้อยก็ยังให้ผลตอบแทนแม้ว่าอาจจะไม่ได้ในรูปแบบ Capital Gain เนี่ยได้ปันผลก็ยังดีนะคะก็เลยแนะนำเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่จ่ายปันผลโดดเด่นก็คือ Land and House หรือ LH เราก็ search เข้าไปดูหุ้น Land and House นะคะ Land and House วันนี้ราคาติดลบลงมาเกือบ2 บาทค่ะก็ถือว่ายังต่อราคาได้นะคะทางคุณพาดลให้แนวรับไว้แถวๆ7บาท40 45ก็ทยอยสะสมได้ตอนนี้7บาท50แล้ววันนี้ถ้าใครจ้องอยู่ก็ลองต่อราคาดูหน่อยนะคะก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของต้นทุนไปนะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นปันผลนะคะวันนี้แนะนำเป็นธีมของหุ้นปันผลค่ะ เอาละค่ะเราคุยเรื่องหุ้นกันไปแล้วนะคะได้หุ้นเด็ดรอบวันกันไปแล้วสำหรับใครที่เป็นแฟนๆด้านการลงทุนในทองคำนี่ก็ถือว่ามาแรงนะคะเพราะว่าตลาดหุ้นโลกปรับตัวลงแต่ว่าทองคำเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาได้ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาก็ขึ้นไปเกือบ 2% เห็นจะได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ราคาก็ถือว่าแกว่งตัวอยู่แถวๆบริเวณแนวต้านด้วยเดี๋ยวคงต้องมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยค่ะว่าสัปดาห์นี้จะประเมินสถานการณ์มีปัจจัยอะไรบ้างแล้วก็กลยุทธ์ทองคำในช่วงนี้ไล่ซื้อได้เลยดีไหมหรือว่าจะทำอย่างไรกันดีพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ 70 แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 02 080 5625 หรือที่ Line @คอดี้33
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม 10 ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละ 1 เม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะเทรดทำเงินในวันนี้ค่ะมาพูดคุยอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ฟังคำแนะนำด้านการลงทุนในทองคำกันนะคะแขกรับเชิญประจำในช่วงนี้พูดคุยกับเราเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เลยค่ะเช่นเคยนะคะต้อนรับคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบญจมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ช่วงนี้หุ้นไม่ค่อยสดใสนะคะหลายคนอยากจะพักใจในทองคำเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ราคาช่วงนี้
เรียกได้ว่าการระบาดโควิด -19 ในสหรัฐที่ดูเหมือนว่าตัวเลขจะพุ่งขึ้นนะคะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาค่ะคุณแพรว
อืม
ในขณะเดียวกันปัจจัยระยะสั้นจากการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงก็คือนักลงทุนบางส่วนก็มีการขายทำกำไรทองคำออกมาเช่นเดียวกันนะคะจากความต้องการเงินสดจากความต้องการเงินเพื่อไปโปะมาจิ้นแล้วก็โปะขาดทุนในตลาดหุ้นปัจจัยเหล่านี้ทำให้ทองเนี่ยมีการย่อตัวลงมาเป็นระยะค่ะคุณแพรวเราก็เลยได้เห็นทองย่อลงมาทำโลประมาณ
ค่ะ
1,747 US dollar per ounce ในวันศุกร์นะคะก่อนที่แรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะกลับเข้ามาหนุนค่ะทำให้ทองดีดจากโล
อืม
1,747 มาปิดตลาดในวันศุกร์บริเวณ 1,770 US dollar per ounce ค่ะก็สะท้อนว่าความต้องการทองคำยังคงแข็งแกร่งนะคะเมื่อทองคำมีการปรับตัวลดลงนักลงทุนเองก็ยังมีการเลือกซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองค่ะคุณแพรว
อืม
เพราะว่ายอดตัวเลขโควิด -19 ที่พุ่งขึ้นในสหรัฐเนี่ยแน่นอนว่ากระทบต่อแผนการเปิดเศรษฐกิจนะคะในหลายๆรัฐก็เลยทำให้นักลงทุนเองเนี่ยกังวลมากขึ้นค่ะว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในสหรัฐจะยิ่งเชื่องช้าลงไป บวกรวมกับความไม่แน่นอนทางการเมืองโดยเฉพาะความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐออกมาประกาศว่าสหรัฐมีการระงับวีซ่าเจ้าหน้าที่จีนนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นฮ่องกงค่ะในขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ก็มีการรายงานข่าวเช่นเดียวกันนะคะว่าเจ้าหน้าที่จีนเองก็ออกมาเตือนสหรัฐถ้าหากว่าสหรัฐมีการล้ำเส้นในประเด็นฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันทางการจีนเองก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่จะซื้อสินค้าทางการเกษตรของสหรัฐความไม่แน่นอนเหล่านี้ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์นี้มันยังคงคุกรุ่นต่อเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อไหมคะ
แน่นอนว่าเรามองว่าเป็นปัจจัยหนุนทองนะคะเพียงแต่ว่าแรงขายทำกำไรระยะสั้นอาจจะเกิดขึ้นมาเป็นระยะค่ะ
ค่ะ
เรายังไม่แนะนำให้นักลงทุนมีการไล่ซื้อนะคะเพราะว่าทองเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วค่ะคุณแพรวถ้านับเป็น
อืม ค่ะ
Gold Spot จะเห็นได้ว่าทองขึ้นมาใกล้ๆระดับสูงสุดเกือบ8ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการไล่ซื้อราคาทองคำณขณะนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยมากนักค่ะยังคงแนะนำว่าเป็นกลยุทธ์ในการเข้าซื้อเพียงแต่ว่ารอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยนะคะก็คือรอการย่อตัวของราคาวันนี้แนวรับที่เราประเมินว่าน่าเข้าซื้อแนวแรกจะอยู่บริเวณ 1,757 US ดอลลาร์ ounce ค่ะถ้า convert เป็น 96.5 จะอยู่ราวๆ 25,650 บาทต่อบาททองคำค่ะจุดนี้เป็นจุดแรกในการเข้าซื้อแล้วก็มีจุด ถัดไปในการเข้าซื้อรวมถึงเป็นจุด stop loss นะคะบริเวณ 1,740 หรือระดับราคาราว 25,400 บาทต่อบาททองคำขณะเดียวกันค่ะใครที่ถือทองคำเอาไว้แล้วอาจจะตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าหรือว่าเพิ่งซื้อในช่วงวันศุกร์นะคะวันนี้จับตาดูในโซน 1,779 US ดอลลาร์ ounce ซึ่งเป็นไฮเดิมค่ะหรือระดับราคาราวๆ 26,000 บาทต่อบาททองคำจุดนี้ถ้ายังไม่ผ่านหรือไม่ยืนหรือไม่มีทำไฮใหม่นะคะแนะนำว่าขายทำกำไรออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงยกเว้นว่าทองจะสามารถทำไฮใหม่เหนือ 1,779 แล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือแนวดังกล่าวได้ค่อยถือทองคำต่อเพื่อรอขายบริเวณ 1,795 US ดอลลาร์ ounce หรือระดับราคาราวๆ 26,250 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ซึ่งปัจจัยที่จะส่งผลต่อทองคำมันยังคงเป็นเรื่องเดิมอยู่ไหมคะคุณเบญจมาที่เราต้องมอนิเตอร์
ยังเป็นเรื่องเดิมๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการระบาดโควิด -19 นั่นแหละค่ะถ้าตัวเลขยังควบคุมไม่ได้หลายๆรัฐออกมาตรการล็อกดาวน์เพิ่มเติมนะคะปัจจัยเหล่านี้จะเป็นปัจจัยหนุนทองคำนอกจากนี้ในระหว่างสัปดาห์ก็มีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่เราจะต้องมอนิเตอร์ค่ะโดยเฉพาะจะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะอย่างวันพุธจะมีการเปิดเผยการจ้างงานภาคเอกชนจาก
ค่ะ อืม
ADP ค่ะไฮไลท์จะอยู่ในวันพฤหัสค่ะคุณแพรวจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานค่ะถ้าตัวเลขเหล่านี้ออกมาแย่เกินคาดก็จะเป็นปัจจัยกดดันดอลลาร์สหรัฐแล้วก็หนุนราคาทองคำค่ะ อีกหนึ่งอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในวันอังคารจะเป็นการ testify หรือว่าการแถลงต่อสภาคองเกรสของนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดแล้วก็ตัวรัฐมนตรีคลังของสหรัฐค่ะถ้าหากว่าทั้งสองท่านยังคงยืนยันที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินทางการคลังต่อไปเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองคำได้เช่นเดียวกันค่ะคุณแพรว
โอเคได้ค่ะ เราก็ฟังการวิเคราะห์นะคะ ฟังคำแนะนำรวมไปถึงประเด็นที่ต้องมอนิเตอร์ด้วย วันนี้ขอบพระคุณคุณเบญจมามากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นคำแนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ไล่ซื้อในขณะที่ราคาขึ้นมาแรงๆแบบนี้นะคะ ก็จับตาดูค่ะ ดูกรอบแนวรับแนวต้านเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่นำมาสู่กลยุทธ์การลงทุนที่มันแม่นยำมากขึ้นนะคะ ใครที่มีอยู่แล้วก็รอดูค่ะ ถ้าไม่ผ่าน 1,779 เหรียญอาจจะพิจารณาขายทำกำไรไปก่อน แต่ถ้าผ่านได้แบบยืนอยู่ปิดเหนือได้นะก็ยังไม่ต้องขายนะคะ ก็ถือไว้ก่อนเพราะมีโอกาสจะไปขายได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ในขณะที่คนที่ยังไม่มีก็รอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาแถวๆแนว support นะคะ ก็ทยอยค่ะ แบ่งไม้ซื้อวางแผนเรื่องของการทำ Money Management ให้ดีนะคะสำหรับการลงทุน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคุณผู้ชมที่ขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องมากๆสำหรับทองคำก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการทำกำไรการลงทุนสำหรับนักลงทุนได้นะคะช่วงนี้พักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ใครที่เป็นแฟนของดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรพลาดไม่ได้เลย เพราะว่ามีมุมมองด้านการลงทุนจากดร.นิเวศมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียผสมมากถึง 6 ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ 35 ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก 35 ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า 53 ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall
ได้นั่นเป็นอะไรอ่ะ
ครับ ฟางข้าวครับ
ฟางข้าวอ่ะดูดิ เสียบดูสิ
เสียบและเสียบ และก็เสียบก็ฟางอยู่ดี
ไปได้ละ หยุดก่อน
NEW18
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีมุมมองด้านการลงทุนจากดร.นิเวศมาฝากกันค่ะว่าด้วยเรื่องของธีมนะคะการหาหุ้นลงทุนหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ยคอนเซปต์ในการเลือกหุ้นตามมุมมองของดร.นิเวศท่านจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปติดตามแล้วก็ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
คือผู้บริหารจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยปกติผมไม่ค่อยสนใจอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งผู้บริหาร bias เป็นไปได้ เราก็ต้องดูว่าเขามีแรงจูงใจไหมที่จะ bias ใช่ไหมถ้าเป็นสถาบันการเงินที่เป็นมาตรฐานที่เป็นผู้บริหารระดับมืออาชีพหมด ไม่ได้มี stake ไม่ได้มีบทบาทที่ว่าเฮ้ยจะต้องทำราคาหุ้นดีๆ เดี๋ยวเราจะอย่างนู้นอย่างนี้ อย่างนี้เราพอไว้ใจได้
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นผู้บริหารมีหุ้นเยอะเล่นหุ้นด้วยใช่ไหมแล้วหุ้นเขาเนี่ยโอ้โหแบบโปรโมทตลอดเวลาอย่างนี้เราบอกว่าเขาอาจจะ bias เขาก็จะบอกดีอะใช่ไหม เพื่อจะให้หุ้นดีๆใช่ไหมแล้วก็กำไรก็เขาก็จะพยายามทำให้มันดูดีอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูแล้วต้องอ่านเป็นเคสไปว่าเขามีแรงจูงใจยังไง
ค่ะ
ถ้าแรงจูงใจบอกว่าเฮ้ยพวกนี้ไม่เอาเลยเขาเอาความเป็นจริง นะแบงก์หลายแบงก์เนี่ยเรารู้ว่าเขาเอาความเป็นจริง
ค่ะ
อย่างเงี้ยพอได้เราก็อ่านเลยว่าเป็นยังไงใช่ไหมซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับพื้นฐานพวกเนี้ยมันก็จะค่อนข้างจะสอดคล้องกับพื้นฐานของเขา
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าการดูไปในอนาคตเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ดูว่าผู้บริหารพูดยังไงแต่เราดูว่าบริษัทเขาเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนเป็นผู้นำไหมอยู่ในธุรกิจอะไรเนี่ยธุรกิจอันนี้เนี่ย
อือฮึ
เมื่อเจอโควิดจะเป็นยังไง
ค่ะ
ผ่านโควิดจะเป็นยังไงใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าเราบอกว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งเลย เด่นโดดเด่นมากใช่ไหมคือไม่มีใครสู้ได้นี่คือความแข็งแกร่งอันนี้มี value ละใช่ไหม
ค่ะ
สองเนี่ยเจอโควิดเนี่ยเจอเข้าไปขนาดไหนใช่ไหมถ้าบอกว่าเจอไม่เยอะเพราะว่าเขาไม่ถูกปิดหรือถูกปิดบางส่วน แต่ตอนนี้เปิดกลับมาแล้ว และกำลังพยายามบิวอัพขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เราก็พอรู้ว่าปีนี้ยังเจ็บอยู่ละ
อืม
แต่ว่าพอปีต่อไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีทางที่จะกลับมาใกล้เคียงกับของเดิมได้เพราะมันเป็นสินค้าที่ประชาชนเนี่ยพูดตรงๆนะยังต้องใช้อยู่ยังต้องซื้อและต้องใช้จ่ายทันทีใช่ไหม ไม่ใช่เป็นแบบของที่แพงๆรถยนต์อะไรต่างๆซึ่งบางทีหรือบ้านอะไรเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยกลับมาอีกปีหนึ่งบางทีเขายังไม่ซื้อหรอกเพราะว่าเงินไม่ค่อยมีละปีนี้
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเป็นของจำเป็นนะถ้าเป็นของจำเป็นก็เป็นผู้นำโดดเด่นใช่ไหมปีหน้ายังไงก็ต้องใช้
อือฮึ
รอไม่ได้ต้องซื้ออย่างนี้เราชัดเจนว่ากิจการพวกนี้คุณไม่ต้องห่วงหรอกอีก
อือฮึ
2-3 ปีเนี่ยมาแน่
ค่ะ
กลับมา เท่าของเดิมพอได้ถ้าของแพง ของ luxury ของที่กำลังเขาเลิกใช้หรือว่าใช้น้อยลงต้องระวังว่าไอ้กลับมาไม่เหมือนเดิมอ่ะใช่ไหมกลับมาไม่เหมือนเดิม
อือฮึ
ให้ value เท่าไหร่ใช่ไหมก็ต้องไล่ไปทีละอย่างแต่ว่ามองระยะยาวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หุ้นบางตัวเนี่ยบางทีเป็น commodity ก็ต้องระวังเพราะ
ค่ะ
commodity เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงตามวัฏจักรตาม cycle ของมัน
อ่าค่ะ
ใช่ไหม ที่ถ้าตอนนี้ไปไตรมาส 2ออกมาดี แต่เราบอกว่าเอ๊ะ ที่เขาดีนี่เป็นเพราะอะไรโควิดก็มานะแต่ทำไมดีใช่ไหมแสดงว่าไอ้หุ้นตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเท่าไหร่หรอกถูกไหมไม่ได้เกี่ยวกับโควิด แต่เป็นเพราะว่า ภาวะตรงนั้นเนี่ย สินค้าของเขาราคาแพงขึ้นเป็น commodity แพงขึ้นเพราะพอแพงขึ้นเนี่ยกำไรก็ดีแต่พอโควิดผ่านไป มันกลับเลวลงเป็นไปได้
ค่ะ อืม
เพราะพอถึงเวลาโควิดจบแล้วอาจจะบอกว่าให้ตอนนี้สินค้าพวกนี้ราคาลดลงละมันเป็น cycle ใช่ไหมน้ำมันบางทีบอกว่าช่วงโควิดราคาลงเรารู้
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าหลังจากโควิดแล้วถ้าโควิดจบราคาน้ำมันน่าจะดีขึ้นไหม เพราะว่าคนใช้ รถยนต์มากขึ้นอะไรมากก็อาจจะบอกว่ามันกลับอีก2 ปีเนี่ยมันกลับยังไงมันก็ต้องดีขึ้น อย่างนี้ชัดเจนใช่ไหม มันต้องไล่ไปทีละอันนะคือจะไปบอกตายตัวไม่ได้แต่ต้องวิเคราะห์ในระยะยาว
อือฮึ ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ย การลงทุนที่จะปลอดภัยที่สุด ในยามนี้นะคือต้องเอา leader ที่โดดเด่นมีความสามารถเป็นผู้นำชัดเจนเพราะว่าพวกนี้กลับมาได้เสมอ คนที่อ่อนแอบางทีจะตาย
อือฮึ
พวกนี้ที่กลับมาเนี่ย นะเราก็ต้องดูว่ากลับมาแน่นอน และเขาเป็นผู้นำโดดเด่นแต่กลับมาแล้วเนี่ยยอดการใช้จ่ายเป็นยังไงถ้าบอกว่ายังขายเท่าเดิมได้เพราะเป็นของจำเป็นอย่างนี้เราก็ดูได้ว่าตรงเนี้ยยังสามารถกลับมาอย่างน้อยเท่าเดิมนะ กลับมาอย่างน้อยเท่าเดิมแต่จะโตต่อไปอันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์อุตสาหกรรมแล้วนะว่า เขาในจริงๆแล้วเนี่ยยังโตได้อยู่หรือเปล่า นะถ้ายังไม่โตไม่ได้ก็คือมันก็มี limit แล้วว่ากลับมาได้เท่าไหร่นะแต่กลับมาแน่นอน
ก็เป็นมุมมองและคำแนะนำจากดร.นิเวศนะคะผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนเป็นต้นแบบนักลงทุนหุ้นคุณค่าของเมืองไทยนะคะซึ่งเวอร์ชันเต็มๆเนี่ยก็เดี๋ยวใส่ลงไปค่ะในช่องทางนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของ Money Chat นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe นะคะแล้วก็ติดตามคลิปได้นะคะเราก็มีเนื้อหาสาระด้านการลงทุนแบบ จุใจเลยนะคะใครถนัดทางไหนก็ลองไปเลือกดูค่ะเพราะว่ารายการของเราก็รวบรวมทั้งVIMI ทั้งแบบเทรดเดอร์หลากหลายสินทรัพย์เนี่ยหลายๆรูปแบบเลยนะคะเพื่อตอบโจทย์ด้านการลงทุนให้เรื่องของการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะคะสำหรับกิจกรรมหุ้นละพันวันละกอเตรียมตัวกันให้ดีๆนะคะพร้อมจะกลับมาแล้วในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะของรางวัลเป็นกองทุนรวมมูลค่า 1,000 บาทจะนำมาแจกให้กับแฟนๆรายการทุกวันวันละ 1,000 วันละ 1 กองนะคะวันพุธนี้ประเดิมเป็นวันแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีคำใบ้มาใบ้ให้คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันเช่นเคยก็จะเป็นอีกหนึ่งสีสันแล้วก็สร้างความตื่นเต้นนะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะมีโอกาสเคยได้รับของรางวัลกันไปแล้วด้วยนะคะแจกจริงแจกง่ายผ่านในรายการของเราเนี่ยแหละค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะแพรและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอให้โชคดีสำหรับการลงทุนสวัสดีค่ะ
NEW18.